สวัสดีครับ มีใครเป็นเหมือนกันไหมครับ เกม Warhammer Space Marine สอง ใช้จอยเสริมไม่ได้ เนี่ย จอยที่ผมใช้เป็น Flydigi Apex สี่ นะครับ กดอะไรไม่ได้เลย เล่นครั้งแรกใช้ได้ปกติ แต่พอครั้งที่สองเท่านั้นแหละ ใช้ไม่ได้ นั่งหานั่งงมวิธีอยู่ตั้งนานนะครับ ค้นหาข้อมูลก็มีคนแนะนำให้ปิด Steam Input ก็ยังไม่ได้ ก็วิธีที่ผมแก้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีแก้นะครับผม ก็สมมุติถ้าก่อนเข้าเกมเนี่ย ตรงตั้งค่า controller ใน Steam ตรงนี้ เป็นปิดใช้งานอยู่ก็คือจะขึ้นว่าให้เปิดใช้งาน Steam Input แบบนี้นะครับ ก็เท่ากับปิดอยู่ ก็จะสามารถใช้จอยติดเครื่องได้ ใช้งานได้ เลื่อนได้ ทึดทึดทึดแต่จอยเสริมของผม Flydigi นี่ใช้ไม่ได้เลย วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับผม กด Shift บวก Tab เปิด Steam Overlay ขึ้นมา จากนั้นมาที่ตั้งค่า controller ตรงรูปจอยตรงนี้ อ่า ปึ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้มานะครับนะเด้งขึ้นมาหน้านี้ ก็กดเปิดใช้งาน Steam Input นะครับผม โอเค หลังเปิดใช้งาน Steam Input ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ ลองกดจัดเรียง controller ดูนะครับ นี่ครับ พอกดจัดเรียงลำดับ controller เนี่ย ครั้งแรกที่เรากด Steam Overlay มา มันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจแบบนี้ ก็เราก็จะสามารถไม่สามารถจัดลำดับได้ใช่ไหมครับ อันแรกที่ขึ้น X Input Controller หนึ่ง นี่ก็คือจอยติดเครื่อง อันที่สองก็คือ Xbox สามร้อยหกสิบ ก็คือจอยเสริม Flydigi ที่ผมใช้ โอเค กาไปก่อน ปุ๊บ หลังกาไปเลยครั้งแรกแล้ว ก็ลองทดสอบดู ก็ยังใช้งานไม่ได้ แต่จอยติดเครื่องก็สามารถใช้งานได้ปกติ ทีนี้เราต้องมากดเปิด Steam Overlay ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ Shift Enter กาไป การตั้งค่า controller ปุ๊บ ทีนี้ตรงจัดเรียง controller รอบนี้เนี่ยนะอ่า ก็จะขึ้นเป็นลำดับ สาม กับลำดับ สี่ ใช่ไหมครับ จอย Xbox สามร้อยหกสิบ Controller เนี่ย Flydigi เป็นลำดับ สาม จอยติดเครื่องเป็นลำดับ สี่ เราก็ต้องมาปรับจอยนะครับ ให้เป็นลำดับ หนึ่ง จอยที่เราจะใช้ก็คือ Xbox สามร้อยหกสิบ นี้นะครับ ก็คือจอย Flydigi โอเค โอเค กดที่จอย เลื่อนให้เป็นลำดับที่หนึ่ง โอเค จอย Xbox จอยติดเครื่อง X Input Controller หนึ่งก็เป็นสองไป แล้วก็กดออก ทีนี้ทดสอบใช้จอย อ๋อ ยังยัง ปิดตรงนี้ก่อน ทดสอบใช้จอยนะครับ ปึ๊บ อ่า ใช้งานได้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีที่ผมเจอ นั่งงมอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะ ใครมีวิธีแก้ที่ไม่ต้องมานั่งเปิดปิดสองรอบอะไรแบบนี้ก็ช่วยแนะนำมาหน่อยนะครับผม วิธีแก้ที่ผมแก้แบบ ชั่วคราวก็ประมาณนี้ เกมอื่นก็เกมไหนที่ใช้ไม่ได้ก็อาจจะเป็นเหมือนกันนะครับ ลองดู ก็คือจัดเรียง controller ใหม่ให้เป็นลำดับที่หนึ่ง ประมาณนี้ครับผม